ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ผมบอส 4Tap นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกมของ Stardew Valley นะครับผมในวันพฤหัสบดีที่ 4 เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับผมแต่ว่าผมมีบางอย่างจะสารภาพกับผู้ชมนะครับผมท่านผู้ชมนะครับก็ความจริงแล้วนะครับผมสังเกตได้จากสล็อตข้างบนนะมันมีดาบอยู่ในนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็มี เขาเรียกว่าหีบนะครับผม คือแบบว่าผมได้ไปผจญภัยไปอะไรอย่างนี้มาแล้วนะครับผมท่านผู้ชมนะความจริงน่ะนั่นแหละก็คือว่าผมจะสารภาพว่าผมเล่นไปถึงวันที่ 7 แล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับผมแต่ว่าประเด็นคือผมอัดอะแล้วแบบ โปรแกรม OBS อะมันมี2เสียงเว้ย2เขาเรียกว่าอะไรอะ2ตัวจับเสียงในเกมนะครับผมซึ่ง ตัวเสียงอันบนอะของผมอะผมเบาเสียงแล้วแต่ว่าอันที่2มันไม่ได้เบานะครับท่านผู้ชมนะ มันก็เลยเสียงดังมากนะครับผมก็เลยต้องมาอัดใหม่นะครับผมซึ่งทุกคนคงจะไม่ต้องแปลกใจไปนะครับผมวันพฤหัสบดีที่4นะครับ ความจริงที่ผมได้ไปถึงวันที่ 7 แล้วทำไมมันถึงมาวันที่ 4 ได้นะครับผมก็คือว่าผมทำการย้อนเวลากลับมานะครับท่านผู้ชม ดร.สเตนนะเนี่ยดูไปไงหน้าหมอแปลก ใช่เลย <laughs> มีหนวดมีเขาใช่เลยนะครับผม ก็คือว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนี่นะครับผมต้องการความช่วยเหลือนักล่าสลามเพื่อกำจัดแปดสลามสีเขียวในเมืองท้องถิ่นนะครับก็คือวันนี้ก็คือวันที่ 4 นะครับแต่ว่าเหมือนกับผมไปถึงย้อนเวลากลับมาแต่ว่าภารกิจมันก็เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมนะก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเราได้เป็นเขาเรียกว่า มหากาพย์ความโหดเพิ่มขึ้นนะครับผมวันที่ 4 เราก็โหดได้นะครับท่านผู้ชมนะโอเคเดี๋ยวผม ขอรับ quest นี้ไปก่อนเลยแล้วกันนะครับซึ่งตอนนี้ผมอ่ะได้ทำการไปที่เหมืองแล้วก็อะไรอีกมากมายเลยนะครับท่านผู้ชมนะคือแบบว่าตอนนี้เติบโตอ่ะนะครับผมพ่อหนุ่มคนเนี้ย ก็คือว่าผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็ ไอปลาบีมที่ part ที่แล้วเราตกไปนะครับผมที่เลือดตาแทบประเด็นผมทำการเอาไปให้กับเจ้าไอ้นี่แล้วนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเจ้าคนนั้นอ่ะเขาชื่อว่าอะไรไม่รู้อ่ะ ลืมชื่ออ่ะไอ้หน้าหล่อเท่อ่ะนะครับผมลืมชื่อหน้าร้อนนี้ฉันวางแผนไว้ว่าจะใช้เวลากับกล้องดูดาวของฉันมารู้อ่ะครับโอเคครับตอนนี้ผมโอ้โห quest ใช่ผมจะบอกให้อีกอย่างหนึ่งคือเราได้ quest ผมเยอะมากๆนะครับท่านผู้ชมนะ ว่าพูดคุยกับกันเทอร์พิพิธภัณฑ์แล้วพิพิธภัณฑ์มันอยู่ตรงไหนนี่ผมอยากรู้จริงๆ โอเค เดี๋ยวผมจะย้อนความเดิมตอนที่ ลืมอ่านให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมก็คือว่า ในถ้ำนะครับผมมันมีนักผจญภัยอยู่คนหนึ่งนะเป็นคนแก่ๆนะครับท่านผู้ชมนะครับผมก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะถ้า ผมได้ทำการแค่เล่าอ่ะผมเล่าได้อย่างเดียวผมไม่รู้เหมือนกันว่าชื่อมันคือเขาเรียกว่าอะไรชื่อมันคือตัวอะไรนะครับท่านผู้ชมนะ แต่เดี๋ยวพาไปหาเขาก็ได้เหมือนกัน เห็นเขาบอกว่ากิวเขาจะอยู่ด้านขวามือของถ้ำนะครับท่านผู้ชมนะส่วนคนนี้เขาก็ คือคนที่อยู่ในเต็นท์นี้นะครับท่านผู้ชมไม่มีอะไรหรอกแค่มาพาคุยเฉยนะครับ โอ้เสียดายอ่ะทุกคนสำหรับ2 part ผมอัดไป2 part เลยนะทุกคนนะ5 กับ 6อ่ะทุกคนนี่นะครับถ้ำนะครับ เขาบอกว่ามันมีกิวอยู่แถวนี้นี่บอกว่านี่นี่ไงสมาชิกนักผจญภัยแต่ผมไม่รู้ว่าไอ้เจ้าพิพิธภัณฑ์มันอยู่ตรงไหนวะ ผมอยากไปหาเหมือนกันนะพิพิธภัณฑ์อะศูนย์ชุมชนอันนี้หรือเปล่าวะพิพิธภัณฑ์เนี่ยผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ ต้นหลิวของเอมิเลีย หอคอยพ่อมดนาหนีฟาร์มปศุสัตว์ ร้านขายปลาหินโดดเดี่ยวร้านโจจ้าผมไม่รู้ว่าทุกคนว่า ไอ้เจ้านั่นอ่ะไอ้เจ้าพิพิธภัณฑ์มันอยู่ตรงไหนนะครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวผมขอทำ quest ฆ่าสลาม8ตัว10ตัวก่อนละกันนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคอันนี้คือในเหมืองนะครับท่านผู้ชมนะ ผมรู้สึกนี่คือผมลงไปถึงชั้น5แล้วนะครับผม เนี่ยสลามโอเคเดี๋ยวผมฆ่าก่อน ฆ่าเพื่อให้ได้เขาเรียกว่าเป็น เหมือนกับเขาจะยอมรับเรานะเจ้านักผจญภัยคนที่ผมเล่าให้ฟังนะที่ผมกล่าวถึงอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปเจอเขานะครับผมเขาชื่ออะไรไม่รู้เหมือนกันอ่ะเขาเหมือนกับโจรสลัดนะครับมีผ้าปิดตาด้วยโอเค เหลือน่าจะเหลือ9ตัวเหลืออีก1ตัวนะครับท่านผู้ชมนะที่เราจะสามารถทำการคิวได้แล้วเราก็จะสำเร็จ quest ไปได้ด้วยดีนะครับผมท่านผู้ชมนะสำหรับเกมนี้ผมจะไม่ค่อยได้ตัดนะครับผมก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมอาจจะไม่ใช่ คลิปที่สนุกหรืออะไรนะครับจะเป็นคลิปชิวๆเล่นชิวๆไปนะครับผมท่านผู้ชมนะสำหรับ โปรเจกต์Stardew Valley นะครับผมโอเคเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราทำการขึ้นไปเลยแล้วกัน <coughs> ไปละ let's go ขึ้นข้างบนดีกว่า เฮ้ยไม่นะ energy จะหมดมันมีฮิวให้ด้วยนะครับผมมีเลือดด้วยเวลามาสู้นะครับออกจากเหมืองก่อน ไปครับออกจากเหมืองก่อนโอเคตอนนี้น่าจะโอเคแล้วนะสำหรับ ฆ่าสลามสีเขียวเข้าไปในนี่ไงเข้าไปในสมาคมนักผจญภัยนะครับผมตรงนี้นักผจญภัยนะครับ โอเคไป let's go เข้าไปดิ มันล็อกอยู่เอ้าไอ้บ้าเอ้ยเปิด 2 PM เปิด2ทุ่มเหรอ2ทุ่มถึง5ทุ่มเหรอโอ้โหสมแล้วที่เป็นนักผจญภัยนะครับตรงนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือไปไม่ได้เหรอครับหรือว่าเราต้องมีไม้หรือมีอะไรวะทำไมถึงไปไม่ได้ตรงเนี้ย ความจริงชั้นข้างล่างอ่ะข้างล่างของแมปอ่ะไอ้ตรงเขาเรียกว่า ตรงทะเลนะครับมันเหมือนมันมี ไอ้ที่ซ่อมสะพานนะครับผมความจริงผมบอกท่านผู้ชมไปตั้งแต่ part แรกๆแล้วแต่ผมยังไม่ไปซ่อมสักทีเลยนะครับท่านผู้ชม มีของอยู่ตอนนี้มาตื่นตาตื่นใจกับถ้ำนะครับท่านผู้ชมนะครับผม โอเคเดี๋ยวดู quest ต่อไปก่อน ฆ่าสลามสีเขียว 3-8 8 วันนักล่าสลาม8สลามสีเขียว ในเหมืองท้องถิ่นก็คือเดี๋ยวเราต้องฆ่าใช่ไหมได้อยู่เนี่ยแต่ผมไม่เข้าใจว่าไอ้ เจ้า พิพิธภัณฑ์มันอยู่ตรงไหนอะตอนนี้อยากหาพิพิธภัณฑ์ก่อนนะครับท่านผู้ชมนะอันนี้หรือเปล่าวะผมคิดว่าอันนี้คือพิพิธภัณฑ์เว้ยแต่ว่ามันขึ้นไปไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเราต้องขุดเหรอหรืออะไร ขุดได้ไหมอะ มันขุดไม่ได้ด้วยอะเนี่ยผมว่ามันต้องเข้าทางเนี้ย แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันไปยังไงครับท่านผู้ชมเซฟมาก แล้วผมจะไปคุยกับเขายังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวดู quest อื่นก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะเพราะว่า quest พิพิธภัณฑ์น่าจะยังไม่ได้นะครับ อาจจะต้องไปฆ่าสลามต่อไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ ลงไปชั้น40ของเหมืองนะครับผม อันนี้คืออะไรอ่ะ ในขณะบัณฑิตบอกอ๋อให้ craft หุ่นไลกาครับความจริงผม craft ได้แล้วนะหุ่นไลกาแต่ว่าเดี๋ยวค่อย craft แล้วกันผมทำ quest เสริมก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับการฆ่าสลามเพราะว่าตอนนี้อยู่กับสลามนะครับผม ใช่แล้วแล้วผมจะบอกว่าไอ้ quest ที่ ทำการคุยกับผู้คนนะครับสำเร็จไปได้ด้วยดีแล้วนะครับ ทุกคนนะกว่าผมจะแบบทักทายผู้คนรอบเมืองได้นี่ก็เลือดตาแถบกระเด็นอยู่นะครับ โอเค <coughs> มาเจอสลามอีกแล้วลงมาสวัสดีจ้าเจ้าสลาม ขอค่าหน่อยเร็ว เราต้องทำ quest นะ คือแบบฟันดาบไม่เสีย energy เหรอโอ้ ขนาดผมอ่านไป2 part ผมยังเพิ่งรู้เนี่ยว่าฟันดาบไม่เสีย energy โอเค แต่ว่าเลือดผมเนี่ยจะหมดนี่ เลือดจะหมด ว่ะผมต้องเอาอาหารมานะเนี่ย ถ้าเกิดผมไม่เอาอาหารมาคือแบบมันลำบากกับการสู้นะ ในฮิวผมมันจะหมดอะ sad ว่ะ สู้เลยแล้วกัน สู้ไปก่อน ฟาร์มไปก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะ คือผมจะอัดยาวๆหน่อยแล้วกันนะครับผมสำหรับ Stardew Valley แต่ละ part เนี่ยนะครับผม โอเค ตีไปเลยฮึบ ฮึบ อึบอึบเฮ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ยมีปูเสฉวนด้วย ปูเสฉวนเฮ้ยเฮ้ยปูเสฉวนวิ่งมาแล้วน่ากลัวชิบหายเลย จะตายจะตายท่านผู้ชมผมจะตาย เดี๋ยวปูเสฉวน ปูเสฉวนปูเสฉวนอยู่ในถ้ำ ปูเสฉวนตายยากเหลือเกิน โอเคตุยแล้ว ปูเสฉวนตุย อันนี้ใช่ปูเสฉวนหรือเปล่าไม่ใช่มันเหมือนหินเลยนะครับท่านผู้ชมนะโอเคเดี๋ยวคิวมาแรงก่อนทีเดียวตาย Blash let's go ต้องไปเหมืองชั้นที่40เลยเหรอผมเพิ่งถึงชั้น5เองอะทุกคน แล้วก็ต้องเตรียมของมาจริงนะต้อง เอาข้าวมากินจริงๆว่ะทุกคนนะเนี่ยดูดิคือแบบผมเขาเรียกว่าอะไรอะ ทำการขุดแล้วมันไม่ได้นะครับท่านผู้ชมนะ ขุดแล้วมันแบบ energy หมดไม่ได้หาอะไรล่ะบอสคือทางลงนะครับผมต้องนี่อาจจะละต้องขุดหินนะครับผมมันถึงจะเจอทางลงได้นะครับ ตอนนี้2 ทุ่มแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ อย่างแรกเลยก็คือว่าเดี๋ยวผมจะต้องขึ้นไปหาเจ้า สมาคมนักผจญภัยก่อนนะครับผมท่านผู้ชมนะ โอเคฮะมันไม่ใช่2 ทุ่มหรอบ่าย 2มันเปิดบ่าย 2ไอ้บ้าเอ้ย บ่าย 2ใช่ป่ะใช่ดิหรือว่า2 ทุ่มวะบ่าย 2นี่ไงสวัสดีตอนบ่ายนี่ไงผมบอกแล้วหน้าตาเขาคือ โจรสลัดครับท่านผู้ชม อ๋อนี่ไงมีดาบไม้ด้วยครับท่านผู้ชมนะ อันนี้50 บาทดาบไม้นี่คือจะดีกว่าดาบอันนี้เหรอวะหรือว่ามันคือดาบไม้ดิ wooden เนี่ยใช่ดิมันคือดาบไม้มีรองเท้าด้วยครับมี amethyst ring ด้วยครับอุ้ยรวยอะแต่ว่าผมมีตั้ง1,500เลยทุกคนตอนนี้ความโลภครอบงำนะไม่ใช่ความโลภหรอกคือแบบเงินผมมีเยอะกูอยากใช้อะประมาณนั้นนะครับ ผมขายได้ไหมขายไปแล้วกันผมซื้อดาบไม้มาใช้แทน ชีวิต <laughs> กูฉลาดหรือกูโง่วะเนี่ยแต่ก็ลองดูแล้วกันนะครับอาจจะดีขึ้นเฮ้ยตรงนี้มี quest นักผจญภัยด้วยเหรอ โอ้โห ฆ่าโอ้ my god fuck shit มากท่านผู้ชมผมต้องฆ่าขนาดนั้นเหรอคิวเหรอ ค่อยกลับมาตอนที่นายมีอะไรให้ฉันดูนะเจ้าหนูอ๋อโอเคครับ ได้เลย หรือว่าผมต้องเอามาให้คนนี้ดูวะใช่ไหม เนี่ย นักล่าสลามกำจัดไป8ต้องกำจัดอีกตัวเดียวโอ้อีกตัวเดียวเองอะทุกคน พลังป้องกัน1ครับใส่ได้ไหมอะ ใส่กับตัวเองนี่ไง อ่าฮะแต่รองเท้าแล้วผมมีรองเท้าแล้วครับทุกคนหมากลับเกิน อุ้ยนี่ไงสลายสลามกินได้ด้วย สลายเขียวอ๋อผมฆ่าสลามแล้วผมได้สลายเขียวเนี่ย what the fuck โอเคครับฆ่าไปเรียบร้อยแล้วนี่ได้พลังชีวิตบวก5ไปแล้วครับได้พลังงานมาอีก13สุดยอดมากขออภัยเสียงหมาเห่าด้วยนะครับผมหมาเห่าไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่าถ้าได้ยินก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะโอเคผมเหลือสลามอีกตัวเดียวครับที่ต้อง Q เฮ้ยแรงอยู่นะดาบไม้ก็ใช้เล่นดาบไม้ก็ใช้เล่นดาบไม้ก็ใช้เล่นแต่ว่าสลามนี่ก็ใช้เล่นเหมือนกันกูก็จะตุยแล้วนี่โอเคกินก่อนถึงแม้มันจะเพิ่มแค่5ก็ตามนะครับท่านผู้ชมง่ำอร่อยมากตอนนี้เวลา3 โมงแล้วนะครับผมใช่ปะเขานับกันอย่างนี้หรือเปล่าวะ ผมเข้าใจถูกหรือเปล่าเนี่ยอ่ะแล้วคือครั้งที่แล้วผมจำได้ว่าผม จำได้ว่าผมเจอทางลงไปแล้วไม่ใช่เหรอแล้วทำไมทางลงผมหายอ่ะ หรือว่าอันนี้คืออันใหม่เหรอวะเอออันนี้น่าจะเป็นเหมืองใหม่หรือเปล่า ฮะ ใช่หรือวะ ใช่หรือวะ โอ้ต้องหาทางลงอีกชีวิต โอ้ชีวิตไอ้บอสนี่มันช่างน่า sad เหลือเกินนะครับทุกคน โอ้ my god โอเคเดี๋ยวหาทางลงก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะ เจอทางลงแล้วครับลงเลยแล้วกัน ลงเลยแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นครับเฮ้ยเจอ copper ด้วยครับ มาแล้วโอเคเดี๋ยวผมขุดทางก่อนแล้วกันเพราะตอนนี้มี energy เหลือนะครับผมก็ขุดไปเลย ตอนเมื่อกี้ผมได้ทำการเข้าไปดูนะครับผมนี่เขาบอกว่ากำจัดสลามได้8ตัวแล้วต้องไปคุยกับเลวิสนะครับท่านผู้ชมนะคือเทศมนตรีนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมต้องไปคุยกับเขานะเลวิสนี่ เดี๋ยวต้องเข้าไปในเมืองตอนนี้ผมลองสำรวจก่อนเจอสลามอีกแล้ววะผมว่า ผมไปคุยกับเขาก่อนดีกว่าวะเดี๋ยวค่อยมาสำรวจใหม่นะครับผมท่านผู้ชม ตอนนี้วันที่4แล้ว5 โมงแล้วนะครับผม ก็จะคงเดินไปแหละนะครับผมประมาณคลิปหนึ่งน่าจะประมาณวันหนึ่งเนี่ยผมว่าน่าจะโอเคนะครับท่านผู้ชมนะ2 วันมันน่าจะเยอะเกินผมไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคเดี๋ยวไปคุยกับเลวิสก่อนผมไปหาเลวิสแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ นี่ไงท่านผู้ชมผมเจอแล้วครับน่าใช่ป่ะเลวิสใช่จริงด้วยบอสคุณช่วยพวกเราจัดการปัญหาเกี่ยวกับสลามอย่างนั้นเหรอขอบคุณนะโอเคครับ ฉันหวังว่าคุณจะไม่ได้ลำบากอะไรมากมายนะเมื่อสลามพวกนั้นจับกลุ่มกันมันจะอันตรายมากเลยนะใช่ครับผมกับตายนะครับแต่ว่าเพื่อเงินผมทำได้ครับทุกนะครับเลวิสตอนนี้การสำรวจถ้ำง่ายขึ้นมากเล็กน้อยแล้วฮะอ๋อได้ง่ายขึ้นมาเล็กน้อยง่ายขึ้นมากเล็กน้อยคืออะไรวะแม่งโคตรไอ้นี่เลยขอบคุณสำหรับความพยายามของคุณขอให้คุณมีความสุขกับรางวัลของคุณนะโอเคครับ thank you ครับเพื่อเงินผมทำได้อยู่แล้วอะ ว้าว thank you ครับอาริกาโต เดี๋ยวเอาเงินไปซื้อของครับรวยอะรวย รวยคุยกับพิพิธภัณฑ์นะผมไม่รู้พิพิธภัณฑ์อยู่ตรงไหนผมต้องไปดูแล้วแหละแต่ผมต้องไป search หาอาจารย์กูแล้วแหละครับท่านผู้ชมนะครับ โอเค quest ต่อไปเดี๋ยว ทักทายเอ้าทักทายยังไม่เสร็จอีกเหรอขาดอีกคนนึงเหรอเอ้าผมนึกว่าทักทายครบหมดแล้วนะเนี่ยขาดใครอีกล่ะอีกคนนึง27คนแล้วอีกแค่คนเดียวผมไม่มั่นใจอีกคนนึงคือใครอ่ะเฮ้ยตัวอะไรอะแมวเหรอ ตอนนี้1 ทุ่มแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ เออ เดี๋ยว part นี้ก็น่าจะประมาณนี้ก่อนละกันนะครับท่านผู้ชมนะครับผมเดี๋ยว part ต่อไปน่าจะทำหุ่นไลกานะประดิษฐ์หุ่นไลกาแล้วก็ อาจจะไปทักทายผู้คนแล้วก็ทำอะไรมากมายนะครับท่านผู้ชมนะครับผมquest แม่งตอนนี้เยอะมากๆนะครับแต่ว่าอยากหาพิพิธภัณฑ์มากตอนเนี้ยอยากรู้พิพิธภัณฑ์อยู่ตรงไหนตอนนี้กลับบ้านกลับฟาร์มแล้วก่อนละกันนะครับท่านผู้ชมนะฟาร์มหน้านี้สุดที่รักของเรา โอเค let's go โอเคครับผมท่านผู้ชมนะ ตอนนี้ถึงนาเราแล้วนะครับผมถึงฟาร์มเราแล้วนะก็ทำการรดน้ำนะครับผมลืมไปผมลืมรดน้ำนะครับผมท่านผู้ชมนะครับ ก็อันนี้เก็บได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเก็บก่อนต้องใช้อะไรนะใช้นี้หรือเปล่าใช้นี้ใช่ไหม ฟับใช่ป่าวะต้องใช้อะไรขุดอ่ะ รู้สึกว่าต้องใช้ที่พรวนหรือว่าอ๋อของเต็มชอบเก็บของเต็มไม่ใช่โอเคผมมีอันนี้ไว้ที่การเพื่อการนี้แน่ๆ เก็บอะไรไปก่อนดี เก็บหินไว้ก่อนแล้วกันเผื่อใช้นะครับหินน่ะเคทรัพยากรก็เก็บไว้ด้วยนะครับผมท่านผู้ชมส่วน monster drop เก็บไว้ด้วยของป่าโคเดี๋ยวไปขายได้นะครับโอเคเดี๋ยวเอาไปขายก่อน โอเคเดี๋ยวเอาของไปขายก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะ เก็บเลยแล้วกันโอเค อ๋อนี่มันคือ tomato เหรอ เฮ้ย tomato เหรอวะผมเคยปลูกด้วยวะ tomato นี่ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะพี่ขายไปเลย tomato ผมปลูกได้อีกป่าวะเดี๋ยวผมลองดูก่อนถ้าเกิดถือ ปลูกไม่ได้นะโอเคมันน่าจะเป็นผลแล้วแหละผลเป็นผลผลิตแล้วนะครับท่านผู้ชมนะโอเคเรียบร้อยครับโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม part นี้นะผมใครชอบกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะตอนนี้เวลา3 ทุ่มแล้วนะครับท่านผู้ชมนะก็ขออภัยจริงๆด้วยนะครับผมขอโทษจากใจเลยนะครับผม ที่แบบมันไม่สามารถแบบต่อเนื่องได้นะครับผมทำการย้อนเวลากลับมาก็ ประมาณนี้นะครับผมท่านผู้ชมก็ขออภัยจริงๆนะครับผมก็ไปแล้วทุกคนเจอกัน part หน้าวันพรุ่งนี้นะครับผมท่านผู้ชมโอเคไปละเจอกันครับทุกคนฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับบ๊ายบายครับ